สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงสี่โมงแลงค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราสิหาบข้าวขึ้นโนน โนนป่าหญ้ากินนารีเด้อบาดนี่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เกี่ยวแล้วแล้ว หาบ หาบอีกจักสองมื้อก็แล้วดอกค่ะ รถลงบ่ได้ก็ต้องได้หาบเอาค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวเขาก็ขอหกเด้อค่ะ กขอหก ไปละค่ะพ่อใหญ่ไปละ พ่อใหญ่เราก็หาบฮอดลานพอดี บึบ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่ง ลอมข้าว อยู่โนน ป่าหญ้าค่ะ
ค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เลาก็หาบขึ้นมา ฮอด ลอมข้าวพอดี ข้าวยายแหววปีนี้ก็สิบ่ได้หลายดอกมันเหลือตายแล้ง ก็สิได้น้อยกว่าปีกายนี้อยู่ อันลอมข้าวลอมข้าวนี่แต่สมัยแต่กี้นี่ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดนี่ เอาขี้ควายเด้อค่ะพี่น้อง ถากหญ้าเสียหญ้าออกแล้วดีดีแล้วก็เอาขี้ควายมาราด ราด ยายแหววหาบน้ำจนว่าสมัยแต่กี้ คันว่ามื้อใดพ่อสิพาทาลานทาอั่น หาบขี้ควายทาลานนี่โอ๊ยจ่มปูดปูดอยู่ยายแหวว คร้านหาบหญ้า โอ้ คร้านหาบน้ำ พ่อเพิ่นก็ใช้ไปหาบน้ำ บาดนี้เพิ่นก็สิย่ำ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 ขี้ควาย ทาลานเอาไม้ไม้กวาด กวาดไปคือจั่งเราลาดปูนแหมค่ะพี่น้อง อั่นเยาวชนสมัยซุมื้อนี้ก็สิบ่เคยเห็นดอก ก็สิเห็นแหน่ตั้งแต่ อั่นรุ่นราวคราวเดียวกันกับยายแหววนี่ล่ะ บาดนี้สมัยซุมื้อนี้ก็เจริญค่ะพี่น้อง ใช้ผ้าเขียวผ้าตาข่ายเขียวผ้าแยงเรานี่ล่ะ หยิบเอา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 จักรเย็บ สิเอากว้างเอาแคบส่ำใดก็แล้วแต่พี่น้องสิมักแคบมักกว้าง แล้วก็มีขาย มีขายสะดวกสบายซุมื้อนี้ เฮ็ดลานเฮ็ดลานนี่สำบาย สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าบ่ฉลาดแต่ บ่ บ่ฉลาดคือสมัยซุมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือเอิ้นว่าลานข้าวหรือว่าลอมข้าวที่เราหาบขึ้นมาแล้วก็คือเอิ้นลอมข้าวลานข้าวล่ะค่ะพี่น้อง
ถ้ารถเกี่ยวก็ได้ไปตากเองค่ะพี่น้องไปใส่ลานตากอยู่บ้าน ถ้าเราเกี่ยวเราก็ตากไปพร้อมที่เราเกี่ยว เราวางเป็นฟอนแล้ว ตากแดดจักสามแดดเราก็มัด ทำการเก็บกู้ขึ้นมาใส่ลอมข้าวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยามนั้นเราก็ยามนั้นเราก็เอารถมาสีเอา สีแล้วแล้วเราก็เก็บเฟียงเก็บฟางเข้าไปไว้ให้งัวกิน อันนี้ก็คือวิถีชีวิต ของอีสานบ้าน เฮา ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮา ฮอดยามเกี่ยวข้าว ก็ลำบากแหน่ ปีละเที่ย ผู้เพิ่นเอารถเกี่ยวเพิ่นก็แล้วเรียบร้อยไป แต่โดนแล้ว บางคนก็ท่ารถเกี่ยวก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ยายแหววจนสิขึ้นเล้าก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวก็มี ท่ารอคิวรถเกี่ยวอยู่ค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิป หาบข้าวขึ้นลอมของพ่อใหญ่ มื้อนี้ก็ ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับแม่ยายแหววอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ